อนุทินเลยตอบว่า
อนุทินซึ่งไปเจอนายกรัฐมนตรีในการร่วมประชุมหารือโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์เช้าวันนี้นักข่าวถามนายกแล้วงึมงำงึมงำฟังไม่รู้เรื่องถามอนุทินดีกว่าว่านายกเนี่ยมีความหวั่นไหวเกี่ยวกับคดีความที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้หรือไม่อนุทินบอกว่าไม่เห็นนายกแสดงอาการอะไรเลยท่านอยู่ในช่วงโศกเศร้าอย่าไปทำให้ท่านวอกแวกเลย
คนหนึ่งก็ไขว้เขวคนหนึ่งก็วอกแวก
ผมไม่เห็นท่านแสดงอาการอะไรเลยนะครับ ท่านก็ทำงาน เอ่อเป็นปกติหรือว่า เข้มเข้มแข็งมากกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ท่าน มีความเศร้าโศกเสียใจ นะครับท่านก็ยัง แยก ได้อย่างชัดเจนผู้สื่อข่าวก็คงทราบว่า ว่าว่าท่านมี เรื่องอะไรที่ทำกระทบกระเทือน จิตใจท่านเป็นนั้นมากนะท่านสูญเสียคุณแม่ ซึ่งท่านก็ พูดกับผมมาตลอดว่าทั้งชีวิตท่านก็มีคุณแม่ เป็นลูกคนเดียว มันตรงนี้ต้องเห็นใจท่านมากๆแล้วผมคิดว่า เรื่องการเมืองเรื่องอะไรของท่านมันก็ให้มันว่าไปตามกระบวนการอย่าไปถาม อย่าไปอะไรที่ทำให้ท่านต้องต้องต้องมีอะไรมา มาวอกแวกอะเนาะ
นักข่าวก็เลยถามอนุทินต่อว่าได้ให้กำลังใจท่านนายกเกี่ยวกับคดีความอย่างไรบ้างซึ่งอนุทินตอบว่า
ผมผมไม่ต้องพูดวัดปฏิบัติผมมันชัดเจนอยู่แล้วว่าผม ยอมรับ ความเป็นหัวหน้ารัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมาตั้งแต่วันแรกที่ท่าน เข้ามารับตำแหน่งแล้วเราต้อง เราตัดสินใจมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เราตัดสินใจ ท่านนายกเข้ามาเองหรือเปล่า เปล่า หนึ่งในมือที่โหวตให้ท่านก็มีมือผมแล้วก็มือสมาชิกพรรคผม อีกเจ็ดสิบกว่าอีกเจ็ดสิบคนด้วยเพราะฉะนั้น เรา ยอมรับในการนำของท่านตั้งแต่วันนั้นแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปถามเลย เนี่ยแล้วก็คำอวยพรทั้งหลาย ว่าผมจะคาดหวังอย่างนู้นอย่างนี้ขอขอพูดเลยนะ เราว่ากันเลือกตั้งต่อเลือกตั้ง นะ ในระหว่างการในระหว่างการเป็นรัฐบาลร่วมกันเนี่ยไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเจ้านายผมมาแล้ว
อย่างไรก็ตามครับสังคมก็กะเกงกันว่าถ้าเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้นายกนายกคนต่อไปอาจจะเป็นอนุทินชาญวีรกูลก็ได้เมื่อเจออนุทินก็เลยถามว่าเออทำไมสังคมจึงจับจ้องนักหนาล่ะว่าถ้าเศรษฐาเกิดอุบัติเหตุท่านจะเป็นนายกคนต่อไปคำตอบจากอนุทินก็คือ
ผมคิดว่า มันวิเคราะห์กันแบบ ใน worst case scenario ซึ่งลึกๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงจุดนั้นหรอกครับ
หัวหน้าคิดว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมายังไงเพื่อไทยก็ไม่ปล่อยตำแหน่งนายกใช่ไหม
ผมผมไม่เคยคิดตรงนั้นตำแหน่งนายกต้องเป็นของเพื่อไทย เพราะเขาเป็น พรรคการเมืองที่มี จำนวนสมาชิกมากที่สุดเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล นะครับ
แต่แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีตัว
ผมถึงบอกว่าต้องมีกติกาไงกติกา แล้วก็มารยาท มารยาทก็คืออย่าพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง
เมื่อถามว่าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่สามารถจะหานายกมาแทนนายเศรษฐาได้จะทำอย่างไรนายอนุทินบอกว่าต้องไปถามนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งนายภูมิธรรมนั้นเป็นผู้จัดการรัฐบาลถามอีกว่าถ้านายกรอดคดีจำเป็นต้องปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่นี่คือคำตอบของอนุทินครับ
ก็ดีไงไปถามนายกสิ
ในฐานะพรรคร่วมควรต้องมี
คือเรายังไม่อย่าเพิ่งไปคิดอย่าเพิ่งไปคิด
ดึงประชาธิปัตย์อะไรเข้ามาว่า
ถามว่าคิดไปแล้วเนี่ยเราทำอะไรได้ล่ะครับเราเป็นผู้ พิพากษาหรือเปล่าเราเป็นคนตัดสินใจหรือเปล่าไม่ใช่เลย นะครับไม่มีอะไรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราเลย สิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราคือวันนี้ยังมียังเป็นรัฐบาลอยู่ต้องทำงาน ต้อง ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลทุกอย่างต้อง เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา นะแล้วก็ต้องทำงาน ให้กับประชาชนมัน
มองในฐานะหุ้นส่วนรัฐบาลนะ
มันมันมันมีมันมีทางให้เดินอยู่แค่นี้
อืม
นักข่าวก็ยังไม่ถอยนะครับถามอีกว่าเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยถ้าถามเฉพาะของพรรคภูมิใจไทยซึ่งถือว่าเป็นหุ้นส่วนรัฐบาลไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยคิดว่าควรปรับไหมคณะรัฐมนตรี
อืม
อนุทินบอกว่าประชาชนทุกคนเป็นหุ้นส่วนของรัฐบาลนี้เหมือนกันครับไม่ว่าเป็นคนที่เลือกเราหรือไม่เลือกเราเราก็ต้องทำงานให้ทุกคน ถามอีกว่าได้ยินกระแสข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมาร่วมรัฐบาลแล้วปรับบางส่วนออกเช่นพรรคพลังประชารัฐอนุทินบอกผมไม่ได้ข่าวนะแต่ก็มองว่ารัฐบาลนี้มีความเข้มแข็งอยู่แล้วเมื่อถามว่าได้ประเมินสถานการณ์หรือไม่ที่นายทักษิณชินวัตรขออนุญาตออกไปดูไบแต่ศาลไม่อนุญาตอาจเป็นเพราะไม่สถานไม่มั่นใจสถานการณ์การเมืองเดือนสิงหาคมจึงต้องไปตั้งหลักก่อนอนุทินบอกผมไม่ได้ประเมินและไม่มีตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลทุกคนยังทำงานปกติทุกวันเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนเพราะนี่คือรัฐบาลครับ